เสร็จแล้วจ้ะ น้ำพริกแห้งๆ เลยพี่น้อง เอาแบบแห้งๆ เอาคำเข้าตุ้ยโลดว่าเด้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว นี่ขิงจ้ะ ขิงกินแก้หวัดจ้ะ ก็ของชอบด้วยแหละ มะเขือม่วง มะเขือม่วงจ้ะ กระเทียมยังเอาไม่หมด ใส่มะเขือม่วงลงไป แล้วก็ตำ ตำ โอ้ย ใส่น้ำปลาร้าพี่น้อง น้ำปลาร้า อยากได้ปลาร้าเป็นตอน มันบ่มีพี่น้อง บ่ได้ไปซื้อ ใส่ไว้ ใส่หลายเค็ม ข้นๆ จ้ะ แต่ปลาร้านี่ก็อร่อยแล้วล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ ผงนัว แค่นี้แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่ได้ใส่หลาย แล้วก็คน คน คน หวัดดีจ้า ลูอิส สตอรี่จ้า มา มา น้ำพริก น้ำพริกนะจ๊ะพี่น้องนะ น้ำพริกมะเขือม่วงนะ แล้วก็ตำน้ำพริกนั่นแหละจ้ะ ไก่เหมือนเดิมจ้ะ แล้วก็ผักทับทิม กินได้ง่ายๆ แล้ว ตุ้ยน้ำพริกเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ มะเขือม่วงอะ คั่วพริก กระเทียมหอมเนาะ ก็เหมือนเราทำนั่นแหละพี่น้องจ้ะ น้ำปลาร้าลงไป ใจจริงอยากใส่ปลาร้าตอนนะพี่น้อง แต่มันบ่มี ก็ขิง ครับ นี่ ใกล้ๆ หน้าจอเลยพี่น้องจ้ะ ไก่ กระดูกอ่อน อร่อยคือเก่า ชอบกินขิงจ้ะ <laughs> วันนี้มีแดดจ้ะพี่น้อง อาทิตย์หน้าน่าจะติดลบ เห็นเขาบอกมานะ พยากรณ์ ติดลบก็มีหิมะจ้ะ แต่ว่ามันก็มาเปลี่ยนแปลงได้จ้ะ เพราะว่าเขาทำบอกล่วงหน้าเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณ 9 องศา ก็ไม่หนาวเท่าไหร่ องศาจะลดลงก็ตอนเย็นนะพี่น้อง ไม่ได้ทำกินนานนะพี่น้อง มะเขือม่วง อร่อย แครอทกรอบ ลืมซื้อแคบหมู นึกว่าแคบหมูมีพี่น้อง <laughs> หมด ไม่ไปซื้อ กะหล่ำ ผักกาดขาว ไม่ได้ตำให้มันละเอียดมากจ้ะพี่น้อง อิ่มแล้ว ชิ้นเบ้อเร่อเลย <laughs> ข้าวเหนียวเหมือนเดิมจ้ะ ไม่ได้แช่ ล้างน้ำ ล้างน้ำร้อนแล้วก็อบไมโครเวฟเหมือนเดิมจ้ะ เพราะว่าไม่มีแผนว่าจะกิน <laughs> ถ้ามีแผนว่าจะกินเนอะ จะทำกินก็ต้องแช่ไว้ก่อน ทีนี้มันนึกอยากก็เลยทำเลยจ้ะพี่น้อง หลักๆ นี่ก็จะเป็นขนมเส้นนะ มนุษย์เส้น <laughs> ของชอบ กินทุกวันก็ไม่เบื่อ อร่อยจ้ะ สำคัญในตรงกระดูกอ่อนมันก็บอก เนี่ย ตรงนี้ ทิ้งไม่ได้ แต่เด็กๆ มันกิน มันไม่กินนะ ทิ้งหมด เรานี่ไม่พลาดหรอก เด็กไม่รู้จักของอร่อย <laughs> พูดไปนั่น ชอบใครชอบมันพี่น้องจ๋า <laughs> เด็กเขาไม่เคยกินหรอก ผักตุ้ยเลยพี่น้อง แซ่บคือเก่า อร่อย จริงๆ <laughs> กินไปลูกหนึ่งอันนี้ เวลาแล่นอีกแล้วพี่น้อง แล่นไปไวเวลา กินบ่ได้เบิ่งเบิดจักเทื่อ เวลามันแล่นไว โอ้ย อร่อย อร่อย เผ็ดอยู่เด้อพี่น้อง อร่อยมาก เอาแบบแห้งๆ ตุ้ยเอาพี่น้อง กินแป๊บเดียวเวลามาไว โอ้ เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องบัดนี้ พริกสดคั่วกับอันกระเทียมแล้วก็หัวหอมพี่น้อง อร่อย รสชาติก็ตามที่เราชอบจ้ะ เดี๋ยวจะแกะอันนี้ให้ดู ทับทิม ลูกเบ้อเร่อเลยพี่น้อง น้ำเยอะ น้ำเยอะด้วยนะ น้ำทับทิม โอ้โห หก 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 เจ็ด แปด น้ำทับทิม พี่น้อง โอ้ย น้ำ เม็ดเยอะ เม็ดเยอะจ้ะพี่น้อง เม็ดเยอะ น้ำเยอะ อร่อยมาก <laughs> กินให้ดูพี่น้อง <laughs> แค่นี้ละจ้ะพี่น้องจ๋า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ หรือว่ากดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า จากช่องลูอิส สตอรี่จ้า บายบาย